สวัสดีค่ะ รายการเกษตรสีทองค่ะ โดยดิฉันณัฐชาแก้ววิมลนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะจากการที่เราได้ จากไร่เกษตรสีทองของเรานะคะ วันนี้ค่ะเรามาดูผลของการใช้สารปรับปรุงดินเพชรสุวรรณบวกกับตัวซูเปอร์นาโนเพชรสุวรรณซึ่งจะมีการบำรุงทั้งทางรากทางใบอย่างต่อเนื่องนะคะ ผลจากการบำรุงทางใบและทางรากอย่างต่อเนื่อง ต้นนี้ค่ะนะคะ อายุสองปี เราย้ายมาจากศูนย์ประทุมนะคะ เอาลงมาปลูกที่นี่ค่ะ ได้สามเดือน หลังจากปลูกสามเดือนอย่างที่เห็นนะคะเนี่ยค่ะ ออกจันทร์แล้วนะคะ ค่ะ จันทร์ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ต้นเขาเล็กนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าคุณภาพของสารปรับปรุงดินเพชรสุวรรณนั้นนะคะ เขาจะมีธาตุอาหารครบถ้วนค่ะ ส่งผลให้น้องอินออกผลออกจันทร์เร็วนั่นเองนะคะ ค่ะ สารปรับปรุงดินเพชรสุวรรณนอกจากเราจะใช้รองก้นหลุมแล้วนะคะ เราก็ยังใช้ใส่เป็นปุ๋ยแทนปุ๋ยเคมีนั่นเองนะคะ ผลที่ได้ก็คือดินจะร่วนซุยไส้เดือนจะเยอะ แล้วก็จะแก้ปัญหาเชื้อราทางดินได้อีกระดับหนึ่ง ส่วนทางใบเราจะให้ซุปเปอร์ซัน ซึ่งเป็นยากันราซุปเปอร์วันเป็นตัวบำรุงโครงสร้างของพืชนะคะ เร่งใบเร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ซุปเปอร์ซอยซึ่งเป็นตัวที่ไปเพิ่มจุลินทรีย์ใต้ดินนั่นเองทำให้ต้นน้องอินนั้นสมบูรณ์แข็งแรงเร็วนะคะ และก็ออกผลออกจันเร็วอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ สอบถามข้อมูลได้นะคะ ที่คุณณัฐชานะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม เก้า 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 ค่ะ เราจะส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ